สมมุติกับวิมุตติ จิตที่พิจารณาจนพ้นจากนามรูปแล้ว ทำไมจึงต้องย้อนมาสู่นามรูปอีก การย้อนของมันมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งย้อนมาทบทวนเพียงแค่ความคิดความรู้อีกอย่างหนึ่งมันย้อนกลับมายึดมั่นถือมั่นอีก นั่นแสดงว่ามันพ้นไปชั่วขณะหนึ่ง แต่มันไม่พ้นเด็ดขาด เมื่อก่อนเคยปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างมองดูแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องไปยึดมั่นถือมั่น แต่ว่าอนุสัย ละเอียดซึ่งเป็นเชื้อของมันยังไม่หมดสิ้นไป ภายหลัง เมื่อมาประสบกับเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อม สิ่งที่มันมีอยู่ละเอียดละเอียดมันก็ค่อยหยาบ หยาบขึ้นหยาบขึ้นในที่สุดมันก็ย้อนกลับมา หาของเก่ามาเป็นอยู่อย่างเก่าเพราะมันละ ยังไม่หมด ถึงแม้ว่าจิตดวงนี้ มันละกิเลสอาสวะได้หมดสิ้นไปโดยไม่มีอะไร เหลืออยู่ จนแน่ใจว่าชาตินี้สิ้นแล้วความเกิดอีกไม่มีแล้ว สำหรับเราอันนี้เป็นความ พ้นของจิตที่พ้นจากกิเลสอาสวะ แต่วิถีทางดำเนินของสมาธิ คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิอันนี้มันเสื่อมเป็น พระอรหันต์ก็เสื่อมได้เพราะมันเป็นเรื่องโลกโลกสมาธินี่เป็นเรื่องโลกโลกศีลสมาธิปัญญานี่ก็เป็นเรื่องโลกโลกแต่ความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายนั้น นั่นเป็นเรื่องโลกุตระมันอยู่เหนือโลกถ้า พ้นเด็ดขาดแล้วมันไม่ย้อนกลับมาอีก แล้วก็ไม่มีทางเสื่อม จิตพระอรหันต์ยังมีความรู้สึกว่ามีรูปมีนามอยู่แต่ท่านย้อนคืนมาเพียงแค่สัมผัสรู้ว่ามันมีอยู่ ภาษาสมบัติกับบัญญัติที่เป็น เป็นไปตามสังคม ท่านก็ยังใช้ภาษาสังคมของโลกอยู่แต่ความแตกต่างเฉพาะภูมิจิตของท่าน เท่านั้นเช่นพระอรหันต์ท่านก็ยังมีลูกศิษย์ของฉัน โยมของฉันอยู่แต่ท่านก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆมันเป็นเพียงว่าเราอยู่ในสังคมก็พูดไปตามภาษาของสังคมภาษาของพระอรหันต์ภาษาของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ใช่บุคคลประเภทเดียวกัน ไม่รู้เรื่องหรอกเช่นปุถุชนก็ไม่รู้ภาษาของพระอริยเจ้ามีแต่พระอริยเจ้าเท่านั้นรู้ภาษาของปุถุชน ธรรมะที่เราคุยคุยกัน คุยกันอยู่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของโลกโลกทั้งนั้น แต่สิ่งที่อยู่เหนือโลกคือจิตหลุดพ้นอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งที่เรียกว่าโลกุตระ